สวัสดีครับผู้ชมครับพบกับรายการที่นี่มีสุขกับผมณภัทรธีรดิษฐากุลนะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษครับกับอาจารย์ดร.คฑาชินบัญชรพรีเซนเตอร์เที่ยวไทยรับพลังบวกและนักพยากรณ์ยืนหนึ่งนะฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีนะพลัดครับสวัสดีครอบครัวด้วยครับ
อาจารย์ฮะในโซเชียลเนี่ยอาจารย์นำทัวร์ตลอดเที่ยวทุกวันเลยโอ้โหแล้วก็ไปใช่ฮะ
อ๋อนี่ติดตามถูกต้อง Facebook คฑาชินบัญชร
ไปทุกที่จริงๆ
อ้าวก็เที่ยวไทยรับพลังบวกช่วงนี้มีพลัง
อ๋ออาจารย์มีพลังพักผ่อนเหรอ
<laughs> ไม่ค่อยมี
อ๋อ
เวลาพักผ่อนก็คือใช้เวลาในช่วงเวลาเดินทางนั่นแหละ
เหรอฮะ
ในนอนในรถบ้างนอนในเครื่องบินบ้าง
โอ้ยมันแป๊บเดียวเองนะอาจารย์
ใช่แต่คือถ้าเกิดเราพักผ่อนได้อย่างเต็มที่เนี่ยเราก็จะถือได้ว่าร่างกายมันก็จะแบบเฟรชได้สดชื่นได้และที่สำคัญต้องออกกำลังกาย
ครับ โอ้ ครับ
ทานอาหารดีๆและมีตัวช่วยดีๆด้วย
ต้องมีตัวช่วยดีๆ
ไอ้ตัวช่วยดีๆตัวนี้จริงๆแล้วเป็นเขาเรียกว่าเหตุบังเอิญไม่มีในโลก
เหรอฮะ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยป๊าป๊ามาม้าป๊าปิงกับเจแอลเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
เนี่ยแม่ผมเอง
อ่า <laughs>
อาชลา เขาก็แบบไปดูโฆษณาไงบอกถั่งเช่ายิ่งยงถั่งเช่ายิ่งยงเอเจอพี่ยิ่งยงเอเจอพี่ไฮอาภาพรบ่อยๆเพราะว่าเราทำงาน
อ่า ครับ อ่า
เดินทางทำงานบันเทิงใช่ไหมเจอบ่อยๆเนี่ยช่วยถามหน่อยช่วยซื้อมาให้หน่อยปรากฏว่าเขากินแล้วเขารู้สึกสดชื่นขึ้นดูแบบสดใสดูมีพลังคุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้น
ครับ อืม ครับ โอ
อาจารย์ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยต้องลองเองบ้างแล้วว่าอย่าไปรอให้ถึงอายุเยอะๆเลยเราแบบยังวัยรุ่นเราก็ยังกินได้ว่าแล้วก็เลยต้องเสริมด้วยถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน
้ ครับ อ่า ครับ
B ตัวนี้เลย
นี่นะฮะแล้วหลังจากที่อาจารย์ทานแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
คนก็จะบอกว่าอาจารย์คฑาดูล้นๆ
<laughs> พลังเยอะจริงๆ
<laughs> พลังบวกเยอะมากนะเพราะเราก็จะเป็นคนที่ต้องนำทัวร์นะฮะ
เออ ครับ อ่า
นอกจากไหว้พระแล้วช่วงหลังเนี่ยการนำเอาพลังบวกพลังดีๆให้กับชีวิตเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่แค่ว่าเข้าวัดสวดมนต์ไหว้พระอย่างเดียวเราต้องพาไปเที่ยวธรรมชาติต้องดำน้ำต้องไปลุยป่าต้องเข้าไปท่องเที่ยวในชุมชนเพราะฉะนั้นยิ่งแบบ
อืม อ่า ครับ อ่า ครับ
adventure มากๆแต่ปรากฏว่าเราก็รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าและที่สำคัญตัวนี้
โอ้ใช่ ครับ อืม
ช่วยผมมากเลยก็คือเรื่องของการนอนหลับที่ดีขึ้นเพราะการนอนหลับดีเนี่ยอย่างที่บอกไว้เนี่ย
นี่ ครับ
หลับแค่ไม่ต้องกี่ชั่วโมงแต่หลับลึก
อืม
แล้วก็หลับได้แบบเต็มที่เนี่ยร่างกายมันจะแบบเฟรชชี่กระปรี้กระเป๋าขึ้นมาแล้วก็ไม่ตื่นกลางดึกด้วยอันนี้ทำให้มีแรงทำงานมากขึ้น
อ๋อ นี่ ครับ
และก็รู้สึกสุขภาพดีขึ้น
อาจารย์ครับอยากรู้แล้วเคล็ดลับที่ตอนที่อาจารย์ทานเนี่ยทานยังไงฮะ
ง่ายที่สุดเลย1เม็ดก่อนนอน
ครับ แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองแล้วพกพาสะดวกเพราะว่าเป็นเม็ดเป็นน้ำนี่บางทีมันขึ้นเครื่องบินอะไรลำบาก
อ่า ครับ อ่า
หรือว่าต้องชงอันนี้ไม่ต้องเลยอันนี้1เม็ดก่อนนอน
ครับ โอ
สบายๆ
้
แล้วก็พกไปไหนก็ได้ด้วยขึ้นเครื่องบินไปเดินเวลาเดินทางไปไหนก็อย่างน้อยวันละครั้ง1เม็ดก่อนนอน
นี่
สบายๆเลยฮะ
คือทานง่ายๆหลายคนกลัวว่าเอ๊ะจะมีกลิ่นหรือว่าทานยากหรือเปล่าแต่นี้คือ1เม็ดทานได้สบายๆเลย
ใช่เลย
อาจารย์ครับทำไมถึงมั่นใจเลือกถั่งเช่ายิ่งยงฮะ
นอกจากป้าปิงหมาม้าแอลคุณพ่อคุณแม่รับประทานแล้วที่สำคัญที่สุดมั่นใจเลือกถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน
ครับ
B เพราะโรงงานผลิตได้มาตรฐาน GMP และ ISO 9001 2015 และสารสกัดถั่งเช่ายังเป็นออร์แกนิกได้รับการรับรองจากสหรัฐอเมริกาหรือ USDA ด้วยครับมีเครื่องหมายฮาลาลชาวมุสลิมสามารถรับประทานได้ได้รับรางวัลสินค้าขายดีจากงาน FI Asia 2019 เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาปี 2020 ครับยังได้รับรางวัลสินค้าขายดีจากวัตสันอีกด้วยและล่าสุดครับยังได้รับมาอีก 2 รางวัล Top Brand Award ปี 2020 และ ASEAN Top Quality Award ปี 2020 ด้วยครับ
อาจารย์ครับวันนี้หลายคนเนี่ยติดตามอาจารย์แล้วอยากจะมีพลังเหลือล้นแบบอาจารย์มาก <laughs> อยากจะรู้แล้วแล้วก็อยากจะได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้วันนี้เนี่ยจัดโปรพิเศษมาให้เลยใช่ไหมฮะ
ต้องขอบคุณเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมป๊าป๊าปิงกับหม่าม้าแอลขอพี่ยิ่งยงไว้เลย
ครับ ขอไว้เลย
ขอไว้เลยว่าต้องให้เพราะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่และที่สำคัญหลายท่านเนี่ยก็อยากจะนำไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าไปเป็นของขวัญในช่วงปีใหม่นี้เพราะฉะนั้นโปรโมชั่นพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในช่วงนี้นะครับสั่งซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน
ครับ ครับ นี่ ครับ
B 1 ชุด 10 กล่องราคาเพียง 1,600 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
แล้วก็พิเศษนะครับสั่งซื้อ 2 ชุดรับเพิ่มกาแฟผสมถั่งเช่าเพิ่มอีก 10 ถุงรวมถึง 50 ซองด้วยกันค้รับจำกัดสิทธิ์การซื้อไม่เกินท่านละ
โอ ครับ
2 ชุดนะครับและวันนี้เราให้เพียง 600 สายเท่านั้นครับโทรเลยครับ
นี่ครับ
020265888 หรือ Line @LP88 ครับแล้วก็ถ้าใครอยากลองก่อนนะครับและพัดอยากลองก่อนสบายเลยเรามีชุดทดลอง
นี่ ครับ
1 ชุด
ครับ
ราคาเพียง 300 บาท 1 กล่อง
นี่
300 บาทเท่านั้นเองครับโทรเลยครับ
ครับ
020265888 หรือ Line @LP88 ครับ
นี่แล้วนอกจากอาจารย์คฑาแล้ว
ครับ
คือดาราทั่วฟ้าเมืองไทยก็ทานเหมือนกัน
ต้องทานใครไม่ทานนี่เอาเลยนะ
ครับ
พ่อไวยพจน์ครูสลาพี่ไฮพี่วิลลี่เสนาหอยพี่หม่ำโยโย่พีเกตุกกี้แอนนี่บุ๊กแดนจริตาพี่เอิร์กพี่ณวัฒน์แพน้เค้กและที่สำคัญคุณสอนรามพระเอกของเราก็รับประทานด้วยเหินฟ้า
ครับ <laughs> ครับ โอ ครับ นี่ โอ้โหนี่นะฮะอาจารย์ครับสุดท้ายขอย้ำโปรโมชั่นดีๆอีกหนึ่งรอบฮะ
ได้เลยครับพี่ยิ่งยงจัดให้ครับโปรโมชั่นพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สั่งซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B 1 ชุด 10 กล่องราคาเพียง 1,600 บาทเท่านั้นครับพิเศษสั่งซื้อ 2 ชุดรับเพิ่มกาแฟผสมถั่งเช่าเพิ่มอีก 10 ถุงรวม 50 ซองครับจำกัดสิทธิ์การซื้อไม่เกินท่านละ 2 ชุดและวันนี้เราให้เพียง 600 สายเท่านั้นครับโทรเลยครับ 020265888 หรือ Line @LP88 ครับและถ้าใครอยากลองก่อนเรามีชุดทดลอง 1 กล่องราคาเพียง 300 บาทโทรเลยครับ 026 5888 หรือ Line @LP88 ครับ
อาจารย์คฑาเนี่ยมั่นใจเลือกถั่งเช่ายิ่งยงเพราะฉะนั้นทุกคนขอให้เปิดใจแล้วก็ลองเหมือนกัน
ใช่ครับ เพราะว่าถั่งเช่ายิ่งยง ยืนหนึ่งเรื่องถั่งเช่า และที่สำคัญที่สุดเลยยืนหนึ่งในเรื่องยอดขายด้วยกว่า
ครับ
6 ล้านกล่องด้วยนะครับ
นี่นะฮะคุณผู้ชมอย่ารอช้านะครับตอนนี้เนี่ยสายไม่ถึง600สายแล้วนะฮะรีบโทรกันเข้ามาวันนี้ขอบคุณอาจารย์คฑามากนะฮะขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณครับ
หมดเวลาของที่นี่มีสุขแล้วนะฮะเราทั้งคู่พร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ